สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec ที วี ทุกคนครับ วันนี้เราแนะนำ notebook Lenovo รุ่นใหม่ที่มาพร้อมชิปประมวลผล Intel Core i Gen ห้า Broadwell กันดีกว่าครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชิปประมวลผลตัวใหม่อันนี้ครับ ซึ่งมาพร้อมประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงานได้ดีกว่าเก่าด้วย จากที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ลดลงเป็น สิบสี่ นาโนเมตรครับ จากเดิม ยี่สิบสอง นาโนเมตรครับ ส่งผลให้การปล่อยความร้อนลดลงแล้วก็เพิ่มทรานซิสเตอร์ให้จำนวนมากขึ้นแทน แน่นอนว่าในส่วนของผู้ผลิตคอมพิวเตอร์รายใหญ่อย่าง Lenovo ครับ ก็ได้ส่ง notebook รุ่นที่ใช้ชิปประมวลผล Intel Core i Gen ห้า เป็นที่เรียบร้อยหลายรุ่นครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการ notebook สเปครุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว โดยหลักๆครับจะมาพร้อมการประหยัดพลังงานที่เยี่ยมกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนครับ พร้อมด้วย thread ช่วยประมวลรวม สี่ thread นะฮะ มาพร้อมเทคโนโลยี Intel Hyper Threading Technology ครับ ฟีเจอร์ Intel Turbo Boost สองจุดศูนย์ ที่ช่วยเร่งความเร็วให้สูงขึ้นครับ ทั้งกับตัว ซี พี ยู และ จี พี ยู ขณะใช้งานหนักๆนั่นเอง โดย notebook Lenovo ที่ใช้ชิปประมวลผล Intel Core i Gen ห้า Broadwell เนี่ยฮะ โดยจะมี Lenovo G ห้าศูนย์แปดศูนย์ notebook คุ้มค่าหน้าจอ สิบห้า นิ้ว Lenovo G สี่ศูนย์แปดศูนย์ notebook ที่คุ้มค่าไม่แพงกับหน้าจอ สิบสี่ นิ้วครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Lenovo ThinkPad X สองห้าศูนย์ ครับ notebook น้ำหนักเบาเพื่องานธุรกิจโดยเฉพาะบนหน้าจอ สิบสองจุดห้า นิ้วครับ โดยรายละเอียดแบบละเอียดสุดๆของแต่ละรุ่นครับ สามารถกดเข้าไปดูในบทความได้เลยครับ ทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่ากดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ